ถึงแล้วน,นะครับน้ำตกดงพญาเย็นเราจะไปหาแค่หาที่นั่งกันนะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศย่เด้อด,ดูกันเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันก่อนนะน้ำตกน้ำตกน้ำตกโอเคแล้วหาที่นั่งกันเอาส,สูงไป กันอยู่นะครับนั่งอยู่นั่งนั่งนี้ก็ได้ไนดะ้แล้วครับที่นั่งนั่งตรงนี้นะครับเอาละครับได้ที่นั่งแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหน้ำใสครับวทากลางเลยครับเดี๋ยวเลือกครับรับเลยโอย้น้ำใสจริงๆจริงน้ำใสนะวรบบ พึ่งหนาวสามวันหนึ่นงใช่ไหมครับวันไยากเลยนะคะโอ้โหนี้เนี่ยครับที่ผมชอบการมาเที่ยววันธรรมดาครับแบบมันเงียบสงบมากคนไม่พูุกพลานนะครับเออคนมันไม่ค่อยเยอะมันสบายสบายโอ้บรรยากาศมันสุดยนอดเงี้ยครับมีแค่ให้นั่งตอนดูจากรีวิวนี่เขาบอกตั้งขั้นต่ำสามร้อยถึงจะได้นั่ง พียาวๆแต่เมื่อกี้ถามแม่ค้าแล้วแต่อุ่อดนุนแม่ค้าบอกให้นั่งยาวได้น่าจะเป็นเพราะวันธรรมดาคนไม่เยอะเลยแม่ค้าเลยให้นั่งยาวเนาะดีครับดีตรงนี้สวยบรรยากาศดีมากเย็นน้ําเขียวเลยนะไม่ใช่มันอะไรนะมันใสเพราะน้ามันเขียวเขียวจนน้ำใสจนพื้นมันเขียวอะแบบถ้าไม่หนาวนะจะลงไปเล่นอยู่แต่มันมันหนาวหนึ่งเลยมันหนาวครับมันหนาววันนี้หนาวหนาวหนาว ต้ตกไม่สูงมากเก็ยสบายหน้าเล่นแต่มันหนาวจริงๆก็จ,จะโดดเตรียมชุดเมาอาบเล่นน้ำซะหน่อย่่ว้วหนาวคนไม่เยอะครับวันนี้รถคนไม่เยอะที่จะรถก็มีครับดีวันนี้นี่แหละข้อดีของการมาเที่ยววันธรรมดาครับสบายชิ็เงียบสง,งบมีแต่เสียงน้ำดีดีดีด,ด,ด,ดีจริงมาวันธรรมดาเนาะ น,น,น้าในเราลางมานองน้ำตกนะครับน้ำโคตรใสเลยดูน้ำิดใสมากเห็นพื้นเลยครับน้ำใสจนเห็นพื้นข้างล่างเลยนะครับคือเด็กมันใสจริง เห็นปืนข้างล่างเลยนะครับตอนนี้เราทำไมถึงจุดกลางเต็นแล้วนี่คือในดงเต็นจุดกลางเต็นนะครับเนียบแน่ยเนียบไปใต้ริมลำธารเงียบยสงบน้ำไหล ปมาแมนเบียดด้วยไปหน่งไปน้ำตกกันที่นี่คือดงเต็นแคมปิง้งโ,โอ้ เหมือนมันจะลื่นแต่มันก็ไม่ลื่นครับเดินได้สบาย